ด้านนี้จะเป็นไก่ที่ฝึกอยู่นะครับแต่ยังไม่เคยตีหรือยังไม่เคยชนนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณต้าครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณ6 เดือนครับ
อยู่ประมาณ6 เดือนนะครับไก่ตรงนี้ประมาณ6
ไก่ประมาณ6 เดือน
เดือน จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ คัดจากพ่อพันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ และนี่คือความภาคภูมิใจที่ น้องกีตาร์นะครับ ได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ บนสังเวียนไก่นะครับอันนี้เป็นป้ายอิงเจ็ตนะครับที่มีการ บ่งบอกถึงความสามารถนะครับในการนำไก่ไปชนแต่ละครั้งนะครับ ด้วยจำนวนเงินเดิมพันนะตามตัวเลขที่ท่านได้เห็นนี่แหละครับ สนามไหนบ้างนะฮะท่านก็จะเห็น นี่คือความสามารถ ทายาทบุตรชายคนเดียวของ คุณภลดานะครับเจ้าของภลดาฟาร์มนะครับ ท่านเกษตรกรท่านใดที่สนใจในเรื่องการขยับขยายพันธุ์ไก่ชนนะครับก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะที่ภลดาฟาร์ม นะครับบ้านโคกสูงตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
เจ้าจูเนียร์ครับ
เจ้าจูเนียร์นะฮะ
ครับตัวนี้คือเป็นพ่อพันธุ์ที่ว่าจ่ายลูกค่าตัว200,000ในขณะนี้ครับที่ว่าเพิ่งชนะเมื่อวันอาทิตย์เมื่อกี้
นี่คือ ตัวนี้นะ
ครับพวกเซียนใหญ่ในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ ให้ราคาถึง200,000ครับแต่ราคายังไม่ตรงกัน
โอ้โห
ครับให้ราคา200,000
ครับ แล้วตอนนี้ก็เขาจะพักฟื้น
ก็คือเป็นพ่อพันธุ์หลักเลยครับ
เป็นพ่อพันธุ์หลัก
สถิติ4ไฟท์ครับผมชนะเงินหมื่น3ไฟท์แล้วก็เงินแสน1ไฟท์ครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นไก่พันธุ์ดี
ครับ เจ้าจูเนียร์ที่ ครับผมเป็นพ่อพันธุ์หลักเบอร์หนึ่งเลยครับตอนนี้
พ่อพันธุ์หลักเบอร์หนึ่งนะครับนี่คือเจ้าจูเนียร์นะครับอยู่ที่
ครับผม ซุ้มเพชรภูดิน
พระดาฟาร์มนะครับที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ในขณะนี้นะครับ
ครับผม
ด้านนี้นะครับเคยชนมากี่ครั้งครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่หนุ่มที่ว่ากำลังทำเนื้อทำตัว เลี้ยงชนครับ
อ๋อ อันนี้ยังไม่เคยชน
ครับผมยังไม่เคยชน
เจ้านี้นะครับเจ้านี่คนนี้ เจ้านี้
เจ้าซามูไรครับตัวนี้
เจ้าซามูไรชน
ครับตัวนี้เป็น ทายาทของเจ้าจูเนียร์ครับ
โอ้ชนดีไหม
ตัวนี้เป็นไก่มาล่อเหลี่ยมขยับแผลคมมากครับ
ชน อ๋อ ไก่ม้าล่อ
ครับผม
คือไปล่อ
ครับผมคือเป็นไก่มาล่อ
<laughs>
วิ่งสั้นสลับยาวครับ
วิ่งสั้นสลับยาวนะครับไก่ม้าล่อ นะครับ นี่นะครับคือความภาคภูมิใจของเกษตรกรพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ ที่ บ้านโคกสูงนะครับตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในนามเจ้าของฟาร์มที่มีชื่อว่าภลดาฟาร์มนะครับและนี่คือบุตรชายของท่านนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ น้องกีตาร์นะครับกับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ตาม Inkjet ที่ท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับนี่นะครับ วันนี้สุรินทร์ผสมกล้าได้มาพบของจริงนะครับท่ามกลางบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ